อย่างที่อาจารย์อารักษ์พูดผมเห็นด้วยเลย
เออ ครับ
คือวันนี้เราไม่มีผลสัมฤทธิ์มาพูดหรือว่าตัวเลขที่อ้างอิงใดๆเนี่ย
อืม ครับ
มันมีแต่เขาเรียกตัวเลข
อืม
เขาเรียกว่า
ตัวเลขโคมลอย
ก่อนออกโครงการ
อ่าฮะ
อืม
ซึ่งไปอยู่ในมติครม.ไปรายงานไป
ใช่
อืม
เป็นองค์ประกอบเสนอ
ครับ
ครับ
มาตรการ1 2 3เต็มไปหมดเลยเนี่ย
อืม
ถ้าเราสังเกตดูนะเวลาเขาจะแถลงนะ
อืม
โฆษกรองโฆษกมาแถลงหลังจากครม.อนุมัติแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะเชื่อเจ้าเลยว่าโอ้โหมาตรการนี้จะช่วยทำให้เศรษฐกิจกระตุ้นได้
อืม
กี่แสนล้านช่วยประชากรเท่าไหร่ช่วยอะไรเท่าไหร่
ครับ อืม
ไอเนี่ย อาจารย์อารักษ์คงต้อง ไปขอมาแล้วก็ เอาไปเขาเรียกอะไรนะฟ้องลุงตู่หน่อยว่า ตอนอยู่ครม.เนี่ยหลังจากอนุมัติแล้วช่วยตามหน่อย
<laughs> ไม่เคยมีการ
ว่าตัวเลขเหล่านี้ในทางปฏิบัติเสร็จแล้วเนี่ยมันเกิดผลจริงหรือเปล่าไม่เช่นนั้นเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
มันก็จะเกิดอะไรเหมือนตัวเลขหลอก
อืม
แล้วก็เป็นตัวเลขเฟกทำสวยๆ ตอนขออนุมัติ
อ่าฮะ
นะครับซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นมานานแล้วนะอาจารย์
ครับ
อืม
อืม
นะฮะไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรสินเชื่อตัวไหนผมว่าตัวที่แย่ที่สุดนะก็ยังดี
เป็น
อืม
ที่สุดนะอย่างเช่นซอฟต์โลนแบงก์ชาติ
เออ
500,000 ล้านเขายังกล้าพูดว่า120,000
ครับอืม
อืมใช่
สินเชื่อตัวไหนต้องพูดเลยนะอาจารย์
อ่าฮะ ครับอ่าฮะ
ตั้งแต่ซอฟต์โลนออมสิน150,000 ล้านก็ไม่เคยแถลงเลย
ใช่
หรือว่าแถลงไปแล้วไม่ได้ตามก็ไม่รู้แหละ
คือมีต้องอย่างที่เราเคยไล่ให้ฟังว่ามีต้อง10กว่าโปรแกรมคิดเป็นเงินรวม
เชื่อ
ครับ
รวมกันแล้วล้านล้านบาทอ่ะ <laughs> ครับ
ใช่
ตั้งโอ้โห มีหลายแบงค์หลายตัวเลย
ครับ
รวมถึงกองทุนอะไรเยอะแยะ
อืมครับ
เลขต่างๆปรากฏแถลงข่าวสวยไปหมดเลย
เออ
จนถึงวันนี้เราก็พบว่ายังไม่ได้มี รู้ว่าความก้าวหน้ามันเท่าไหร่กันแน่
เออครับ
จริง
อืม
ความเห็นผมนะถ้าผมเป็นลุงตู่นะผมจะ
ครับ
เรียก คนที่เกี่ยวข้อง3คนมาหยิกแก้มหน่อย
อือฮึ
หรือไม่ก็ขออนุญาตแนะนำลุงตู่ให้เรียกคน 3คนหยิกแก้มหน่อย
ครับ อ่าครับ
คนที่หนึ่งคือหัวหน้าทีมเศรษฐกิจตกลงว่าวันนี้เป็นใครอาจารย์
คือ เอาเป็นลุงเองไง
ใครอ่ะ
ลุงตู่ไง
ลุงเขาบอกเขาเป็นเองอ่ะ
เออ มันหยิกแก้มตัวเอง
<laughs> เขาบอกว่าเขาเป็นหัวหน้าทีมเองนะ เออ
อืม
คือจะบอกว่า เหมือนกับตอนนี้ถูกอะไรนะกระสุนตกอะไปตกที่
ครับ
ทีมเศรษฐกิจ
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะซึ่งดูเหมือนว่ามันมีเรื่องแต่ข่าวแจกเงินแจกเงินอย่างเดียว
ครับ อืม
มันไม่ได้ออกมาตรการอื่นมาเสริม
ครับใช่
ครับ อย่างพูดถึง กระทรวงการคลังเนี่ยดูแลกรมภาษี3กรมเนี่ย
อืม ครับ
อืม
ซึ่งโอเคละหารายได้อะ
อืม
แต่ก็ต้องมันก็ควรจะมีวิธีคิดว่าการลด ลดฐานภาษีบางอย่างแต่ไป
อืม
ลดอัตราภาษีบางอย่างแล้วไปขยายฐานภาษีเนี่ย
ครับ
มันอาจจะช่วยทำให้ ได้ภาษีกลับมามากขึ้น
ใช่ใช่
เป็นต้น
ใช่
อืม
หรือ ดูแลคนที่เขาเสียภาษีอย่างบุคคลธรรมดาที่เขาเสียภาษี
อืม
โอ้ดีๆนี่ผมว่ามีเป็นล้านคนเลยอาจารย์
ครับ
อืม
ที่ยังมีรายได้มี
อืม
การยื่นภาษีสม่ำเสมอเนี่ย
ฮะ
บุคคลธรรมดาเนี่ยยื่นในระบบประมาณ4ล้านถึง5ล้านคนนะครับ
ครับ
ที่ยื่นแล้วเสียเพิ่มครับ
อืม อ่าฮะ
นะครับไอ้ที่ยื่นแล้วไม่ได้เสียเพิ่มนี่มีประมาณ6ล้านคน
อืม
อืม
ดังนั้นคนที่4 ถึง 5ล้านคนเนี่ย
อืม
เขามีรายได้เรียกว่ามั่นคง
อืม
จ่ายภาษีเพิ่มทุกปี
ครับ
คนพวกนี้ถ้าเกิดอัดฉีดเงินให้เขาเข้าไปนะ
อืม
มันก็จะเกิดโมเมนตัม
อืม
หมุนกันหลายรอบ
ใช่
เขามีกำลัง
ครับ
นะครับ หรืออย่าง SME เนี่ยมีประมาณที่จดทะเบียนอยู่ประมาณสัก
อืม
700,000 กว่ารายเนี่ย
ครับ
นะครับก็มียื่นเสียภาษีเป็นบวกนี่ก็มีเยอะ
อืมฮะ
บริษัทเหล่านี้นี่ต้องถือว่าโอ้โหสุดยอดมนุษย์
อืมใช่
นะครับ ผมนั่งทำงานอยู่ผมพบว่ามี SME ยื่นภาษีปี 63 ช่วงโควิดเป็นบวกนี่โอ้เยอะมากเลย
โอ้ครับ
ครับ
จริง
โอ้นี่จะต้องให้รางวัลให้โล่เลยนะ
ผม
ครับ
หมายถ้าผมเป็นรัฐมนตรีเขียนเองเลย
เออ อ่าฮะ
ทำโล่แจกเลย
ครับเออ
มีครับมีครับแล้วเสียเยอะด้วยนะเสียกันหลายล้านเลยนะ
ครับ อืม อืม ครับ
เพราะเขารักษาเครดิตตัวเอง
เออ อ่าฮะ
รักษา performance ตัวเอง
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยต้องให้รางวัล
เออผมว่าเรื่อง
ตั้งสินเชื่อถูกๆไปเลยไม่มีเจ๊ง
เออ
ไม่มีเจ๊งกู้ไปเลย 3-4 เท่า5
ใช่ ใช่
เท่าไปเลย
ครับอืม
อืม
ไม่มีเจ๊งแน่นอน
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องคิด
ใช่
อันนี้ข้อที่1ก่อน
ครับ
ส่วนข้อที่2เนี่ยต้องเรียกคนที่ดูแลหรือหน่วยงานที่ดูแล SME มาหยิกใครอ่ะพี่บ๊วยอาจารย์นะใครอ่ะ
อืม สสวสสว
หน่วยงานกระทรวงไหนครับ
เป็นตัวหลักใช่ไหม
กระทรวงอุตสาหกรรม
สำนักงาน
อะ
เอ่อสสว
ของกระทรวงอุตสาหกรรม
ไอ้สสววันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับนายกแล้วนะ
ก็ไม่ใช่ ขึ้นอยู่กับสำนักนายก
ใช่ไหมนายกเองเนี่ยหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเป็นประธานสสวเองอีกแล้วครับท่าน
ครับ อีกละ <chuckles> อืม
อีกแล้ว
ครับ
อ้าวรวยเลย
<laughs> อีกแล้วครับท่าน
รวยเลย ว่า
เที่ยว
นี่ไง
งูไม่พ้นคอ
เออ
เออเนี่ยท่าน
คือ
นายกเนี่ยนั่งเป็นประธานคณะกรรมการสสวอยู่นะ
ครับ อืมอืม
เออ
SME 3 ล้านรายแล้วก็ชอบ
ครับ
เอาไปพูดเสมอๆนะครับว่าเป็น
อ่า
รากฐานเศรษฐกิจเป็นฐานรากเป็น
อืม
กระจ้างงานทำ
ครับ
GDP นู่นนี่นั่นแต่ปรากฏว่า
อืม
ดันไปปล่อยให้ คนทางไกลเข้ามาแย่งซีนไปได้ยังไง
ครับ อ๋อมิสเตอร์โทนี่ <laughs> มิสเตอร์โทนี่
โอ้นี่ต้องหยิกแรงๆต้องหยิกแรงๆว่าเอ๊ะทำไม
เอออ่าฮะ
กลุ่ม SME ที่เขาร้องระงมเลยเนี่ยเอ๊ะทำไมเหมือน
อืม
ไม่มี center หรือกระทรวงไหนที่มาแบบ
เออ ครับ เออต้องให้โทนี่มาตอบแทนอ่าฮะ
ลุกขึ้นมา กลายเป็นดูซิเนี่ยปล่อยซีนนี้หลุดไปได้ไง
อ่าฮะครับ เออ <laughs> โดนโทนี่ขโมยซีนไปเสร็จสรรพเลย
แล้วกระทรวงที่สามเนี่ยกระทรวงที่สามเนี่ยต้องหยิบเลยก็คือ
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ เออ
กระทรวงอะไรที่เกี่ยวกับประชาสัมพันธ์
เออกระทรวงอะไรที่เกี่ยวกับประชาสัมพันธ์
อาจารย์ว่ามีไหม พี่บ๊วยว่าใคร
เออ ก็
ไม่รู้ผมก็นึกไม่ออกอ่ะ
กระทรวงที่เกี่ยวกับประชาสัมพันธ์เหรอ
หรือว่ากระทรวงไหนที่เขาดูแลเกี่ยวกับงานประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์รัฐบาล
นี่ไงนี่ไงสำนักนายกรัฐมนตรีไง คุณ
อ้าว
อืมสำนักนายกเหมือนกันนะครับครับ
อนุชานาคาศัย รัฐมนตรีที่
คือ
อืม
ดูแลทั้งกรมประชาสัมพันธ์ดูแลทั้งอสมท
นั่นโฆษก
เวลานี้
อืมนะ
เราเนี่ยเจอเศรษฐกิจอย่างนี้นะ
ครับ
เราเล่นตัวเลขไม่ได้หรอก
เออ
เล่นตัวเลขก็จะเจออย่างนี้แหละครับ GDP เตี้ยลงเตี้ยลงใช่ไหม
ครับ อืม
หนี้ครัวเรือนบวมเอาบวมเอาเงี้ย
อืม
เศรษฐกิจไม่ดีนู่นนี่นั่นโอ้คือถ้าเล่นตัวเลขเนี่ยยังไงก็ช่วงนี้ยังไงเราเนี่ยภาพลักษณ์เราไปไม่รอด
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นจะกระตุ้นความเชื่อมั่น คือรัฐบาลต้องกระตุ้นความเชื่อมั่น
ครับ อืม
กระตุ้นคนไทยเนี่ยเอาก่อนคนในประเทศ
อืมครับ
นะครับ
ครับ
ก่อนจะไปกระตุ้นต่างประเทศเพราะมันยังไม่เปิด
เออ เออฮะ
คือต้องกระตุ้นให้คนไทยก็ยังเชื่อมั่นเขาจะได้ออกไปกล้าใช้บ้าง
ครับ อืม
กล้ากินกล้าใช้กล้าซื้อ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นไปพูดแต่เรื่องตัวเลขเนี่ยผมว่ายังไงก็กระตุ้นไม่ได้
อืม
ดังนั้น PR หรือว่าภาพลักษณ์รัฐบาลคือต้องไป เอากลุ่มที่เขายังพอไปได้อะ
อืม ครับ
ใช่ไหมอาจารย์จะไปพูดแต่เรื่องท่องเที่ยวมันก็ไม่กระตุ้นความเชื่อมั่น
อืม อืม
ครับ
กลุ่มบริโภคกลุ่มอื่นๆกลุ่มผู้ประกอบการที่ยังแข็งแรงอยู่
ครับ อ่า
กลุ่มเศรษฐกิจชุมชน
ครับ
นะครับสินค้าชุมชนหรือหมู่บ้านที่เขาแบบยังพอ เขาเรียก มีความเจริญก้าวหน้าอยู่
อืม
ตัวแบบเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายที่ยังคิดว่า ทำแล้ว ออกมาแล้วเนี่ย
อืม
ทำให้คนก็มีความเชื่อมั่น
ครับ
ไปคุยก็ไปคุยกับผู้ประกอบการที่เขายังสามารถ ขยายตัวเลขได้เติบโตได้
อืม
ไปคุยกับคนที่เขาค้าขายออนไลน์เยอะๆ
ครับ
ขายดิบขายดี ใช่ไหม
อ่า
ไปคุยกับ คนที่เขายังสามารถไปเที่ยวได้ไปอะไรได้กระตุ้น
อืมครับ
ถ้าเล่นตัวเลขเมื่อไหร่มัน ก็ไม่รอด
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์รัฐบาลเนี่ย
อืม
ผมว่า ต้องมองมิติใหม่
อืม
ซึ่งมันก็อย่างน้อยมันก็ได้กระแสทางบวกอ่ะ
ครับ
คือเชื่อว่าถ้าเกิดคนเรามันจมอยู่กระแสลบอยู่เรื่อยๆนะอาจารย์
อืม อืม
พี่บ๊วย
ครับ
เปิดมาวันนี้ก็มีแต่เรื่องข่าวอะไรข่าววัคซีน
เออ อืม
เปิดมาวันนี้ก็มีแต่ข่าวเรื่อง แย่งเก้าอี้ครม.
คนติด
อ๋อแย่งเก้าอี้นะไม่ใช่แย่งชามข้าวนะ
<laughs> อืม
ไอ้อย่างนี้มันไม่กระตุ้นความรู้สึกที่ดี
ครับ
ครับ
เออฮะ
ผมไม่คุยเนี่ยก็ยังพบว่า ก็ยังมีผู้ประกอบการที่เขาแบบโอ้ยอดขายโตในช่วงโควิด
อืม ครับ
มี โลจิสติกที่เขาโอ้โห โตพรวดพราดพรวดพราดเลย
อืม ครับ
อืม
หรือล่าสุดที่เราเห็นอยู่ในค่ายใหญ่มาทำเรื่อง
อืม
Food Delivery
ครับ
แสดงว่ามันโตมาก
อืม
มันเลยโดดเข้ามาแย่งเค้กกัน
อะฮะ
เป็นต้น
ครับ
นั้นมุมของการนำเสนอเรื่องการสร้างความมั่นเชื่อมั่น ของประชาชนผู้บริโภคสำคัญมาก
อืม ครับอืม
นะครับไม่งั้นก็จะมีแบบนี้
เอออย่างที่อาจารย์สุรชัย
ป 33
ยกประเด็นขึ้นมาเรื่องเอาโอเคอย่างผู้ประกอบการที่ยังสามารถ ยื่นแสดงรายการเสียภาษีได้ยังมีกำไรเนี่ยเพราะว่าตรงเนี้ยทีมเศรษฐกิจหรือทีมงานของนายกรัฐมนตรีที่เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเนี่ยควรที่จะ ไปสังเคราะห์ดูว่ามีจำนวนเท่าไหร่ผมว่าอันนี้มันต้องเอาตัวเลขสถิติมาแล้วก็ดูว่าเราจะให้รางวัลเขายังไงอาจจะเหมือนกับเป็น
ใช่ครับ
tax reward ให้กับคนกลุ่มนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเนี่ย
ถูกต้อง คือ ครับ
ขวนขวายที่จะพัฒนาการทำมาหากิน ให้มีกำไรขึ้นมาไม่ใช่แบบพอเหี่ยวมองไปทางไหนมีแต่คนแบบ จะเป็นจะตายคือมันหมดอะไรตายอยากคือมันต้องทำอะไรที่
ครับ
ผมชี้เป้าให้เลยก็ได้อย่างเช่นกระทรวงการคลังเนี่ยชี้เป้าให้เลย
มันฟื้น นะฮะ ครับ
แบงก์รัฐมีอยู่7+1 8แห่ง
อืมครับ
โอ้ลูกค้าดีๆในมือเยอะ
อ่า
อืม
อย่างเงี้ยครับเอาแค่ตัวอย่างก็พอ
ครับ
เอาแค่แบงก์หนึ่ง5 ตัวอย่าง10ตัวอย่างก็เหลือๆแล้ว
อืม เออ
คือ
นี่
บ้าไอ้อะไรเกษตรกรที่เก่งๆดีๆตอนนี้ค้าขายไม่พอนะ
ใช่ใช่
เออ
ใช่
ผลผลิตไม่พอขายอะ
ใช่
มีเยอะครับ
เออ ครับ
นะครับออเดอร์แบบ
เออ
เกษตรอินทรีย์เนี่ยปลูกเท่าไหร่ก็เอาหมด
ครับ อืมครับใช่ใช่
มีเยอะมาก นะครับหรือธนาคารเกี่ยวกับเรื่องบ้านก็โอ้โหลูกค้าดีๆผ่อนตรง
เออ เออ ครับ
ลูกค้าชั้นดีเกรด A โอ้สารพัด
อืม ใช่คือให้รางวัลเขาอ่ะเออครับ
SME ก็เต็มมือเลย นะ
อะฮะ
เอาเชิงบวกมาบ้าง
มันต้อง ใช่ก็คือมันต้องทำdata analysis ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีข้อมูลอยู่ในมือแท้ๆแต่ว่าไม่รู้จักใช้ประโยชน์จากข้อมูลในการที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนให้กับ
ใช่คือ
ผู้ประกอบการนะฮะ
เวลาเล่นตัวเลขเนี่ยเวลาเล่นข้อมูลนะอาจารย์
ครับ
ก็มี2มิติไงที่เราเรียนมา
อืมอืม
มี qualitative กับ quantitative
ครับ
ก็คือเชิงปริมาณกับเชิงคุณภาพอะ
อืม ครับ
เล่นตัวเลขอย่างเดียวก็เล่นไม่จบก็เล่น
เออ เอออะฮะ ใช่
แล้วก็ไอ้เชิงคุณภาพไม่ได้
ครับอือฮึอืม
ไปหวังพึ่งสำนักโพลสำนักโพลก็ชอบเล่นตัวเลข
ครับ
ใช่
มันง่ายไงมันง่าย
อือฮึ อืมครับ